สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้มารีวิวรถในการเกี่ยวพี่น้อง รถของผู้ใดครับ เสี่ยหมอนบ่
ไอ้ <laughs> ยายไผ่ตาไผ่วะ
พ่อใหญ่ไผ่เนาะครับเนาะรถของเสี่ยไผ่เด้อครับเด้อเข้ามาแล้วพี่น้อง
ว่า
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำมาเด้อครับเด้อ
ว่าทางโรงเรียน
เบิ่งเด้อครับการรีวิวรถในการเกี่ยวพี่น้อง
มันขึ้นโรงเรียน
นี่เป็นรีวิวครั้งแรกครับในการ ลง YouTube พี่น้อง รีวิวในการเกี่ยว รถพี่น้องในการเกี่ยว เป็นคาดอเนาะครับเนาะเป็นคาดอนบ่ เป็นคาดอครับผม เอาขนาดเดียวเอาทีหลัง <laughs> เอาคันนี้ก่อน พี่น้องแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อมาเบิ่ง รีวิว รถเกี่ยวข้าวพี่น้อง รีวิวรถเกี่ยวข้าว ประมาณจัก8 นาทีพี่น้อง8 นาที เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ
นี่อ่อง
นี่ครับนี่ครับ มาเบิ่งการเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งการเกี่ยวตอนนี้เป็นฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วครับ เป็นฤดูเกี่ยวข้าวแล้วครับเป็นฤดูเกี่ยวข้าวครับ
ได้มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว เสียในมาแล้ว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะพี่น้องเด้อ ถ่ายจน แล้วพุ่นละครับ เกี่ยวจนแล้วพุ่นละครับพี่น้อง มาให้กำลังใจเพิ่นเด้อครับเด้อมาให้กำลังใจเพิ่นนะครับ
น้ำบ่มีเลย
นี่ครับนี่ครับผมนี่ครับ
มันได้สูบอยู่มันปั่นที่สุด กระดอ
มาเบิ่งการเกี่ยวเด้อพี่น้องมาเบิ่งการเกี่ยวข้าวของ
โอ้ต้องว่าน
เสี่ยหมอนนะครับเด้อเสี่ยหมอน รถเกี่ยวข้าวรุ่น เป็นโคโบต้ารุ่นไหนครับเนี่ย รุ่นใดเนี่ยรุ่น70บ่ เป็นรถเกี่ยวข้าวรุ่นโคโบต้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกันครับมาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับนี่ครับ
รถลอย
วันนี้ผมก็บ่ได้ใส่เสื้อ YouTube มานำพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
มาไล่มาเฮ็ดโดยเฉพาะกิจพี่น้อง
ผ่านขึ้นมา
ถ่ายคลิปโดยเฉพาะกิจนะครับ ถ่ายเฉพาะกิจครับพี่น้องถ่ายเฉพาะกิจ เสื้อ YouTube ผมก็ไม่ได้มาเลยวันนี้ พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเบิ่งเอา ทำสารพัดคลิปทำทุกอย่างครับทำทุกอย่างครับ ในการเกี่ยวข้าวพี่น้อง เอาของเสี่ยหมอนก่อน ของเสี่ยหมอนเลยจะคอยไปของเสียในก่อน <laughs> เอาไปทีละคลิปทีละคลิปก่อน เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้กำลังใจเพิ่นเด้อครับเด้อ พี่น้องก็ไปเบิ่งอยู่ในคลิปพุ่นล่ะครับเด้อ อยู่ในคลิปในไลฟ์พุ่นล่ะ รีวิวรถเกี่ยวครับเป็นรีวิวรถเกี่ยวมื้อนี้ครับ รถเกี่ยวข้าว ของเสี่ยหมอนครับ รุ่นกระสอบพี่น้องเป็นรุ่นกระสอบ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย เอาแล้วก็ไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วย ทุกคนให้เห็นครับเห็นในการเกี่ยวข้าว ของรถเสี่ยหมอนนะครับ ขอให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องครับขอให้กำลังใจเพิ่นนะครับ นี่เพิ่งเกี่ยวครับพี่น้อง รถเพิ่งเกี่ยว นี่ประมาณ อาจจะสองคลิปพี่น้อง สองคลิป นี่ครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย กดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเด้อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปพี่น้อง นะครับนะครับ ของรถเสี่ยหมอนนะครับเด้อเสี่ยหมอน
เอาที่มันว่า
เสี่ยหมอนบ้านใดครับเนี่ย ฮะคุณพี่
ฮะ
เสี่ยหมอนคนทางใดคนบ้านเฮาวะ
แม่นสิมันคนบ้านเฮานี่ล่ะ
เห็นบ่ ที่ได้ลงคลิปถูกนะ
นี่
ดังทั่วประเทศได้เนี่ย
ตาไผ่ตัวนี้เสียไผ่ตัวนี้
ทั่วประเทศได้
เสียไผ่มันต้องเศร้าเลย
เสียไพ่เนาะ
ตาหมอนเนี่ยมันเขืองนี่ล่ะ ตาหมอน เสียหมอน
พญาหมอนนั่นบ่ พอแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไผ่รถเสียไผ่รถตาไผ่
เห็นนะครับมาเบิ่งการเกี่ยวนะครับเด้อเป็นรีวิวรถครับรีวิวรถเกี่ยวมื้อนี้ครับ
ไปเพิ่นที่ละคนขับ
ให้พี่น้องทั่วประเทศแฟนคลับ FC ทุกคนมาเบิ่งนะครับเด้อ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เจ้าใจเย็นเพราะว่าผมไปเฮ็ด YouTube <laughs> ผมทำยูทูบเบอร์ครับ <laughs>
เฮ็ดโดนแล้วบ่
ผมเฮ็ดมาได้ปีครึ่งแล้ว ในปีที่สอง
สายไปสายมัน
เฮาต้องซอยกันเด้ หาผมได้เงินล้านเงินแสนมานี่ ยายใหญ่สิว่าจั่งใด ผมบ่ได้เฮ็ดเล่นเดะนี่
โอ้ยเห็นบ่ หลายตัวกันหลายตัว ตามหลายหมด
ใกล้แล้วผมสิเข้าพันแล้วผม สิเข้าพันซับแล้ว เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ประมาณ 8-90 นาทีพุ่นละพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆซะก่อน เอารถเสี่ยหมอนแล้วก็ไปของเสี่ยในต่อบัดนี้ <laughs> สับไปสับมาอยู่นี่แล้ว <laughs> เอาเทื่อละคลิปเทื่อละคลิปลงไปพี่น้อง พี่น้องอาจสิว่าดูไร้สาระ แต่ผู้ชมทั่วประเทศทั่วโลก อาจสิบ่คิดคือจั่งเฮาเด้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน นี่คือเป็นงานของผม ให้พี่น้องแฟนคลับ FC เบิ่ง อ้าว คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นำเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม